สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ เทพบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดิน ถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกโดนใจ ให้ทิ้งมันไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้ลานมากราบย่าแล้วความหวังเธอแคล้วไม่สิ้น ศพหน้าจูบดินเพื่อ ยา
เหมือนดังลมโพ งาคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหวใครบน ได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อแค่บาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นลา
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะพวกเราหลานขุนพลแล้วก็วงดนตรีลูกทุ่งเทศบาลสิงห์ขอนแก่นนะคะได้มามอบความสุขให้กับทุกท่านนะคะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แค่บาทยาโม แต่เล็ก จันตอบเห็นยาตระหง่า จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัง จะอยู่อีสานเป็นหลาน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเราด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปลูกยืนก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ นั่งลงเลยลูกกราบสวัสดีนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งจากเทศบาลสี่เพาะชำโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำนะคะ แล้วก็โรงเรียนด่านขุนทดนะคะ เพลงที่จบไปเมื่อกี้เป็นเพลงบทเพลงที่คนโคราชน่าจะทราบกันดีเนาะเป็นเพลงประจำเมืองโคราชของเราคือกาบเท้าย่าโมนะคะ เป็นการแสดงที่บ่งบอกว่าวันนี้พวกเรามาทำการแสดงที่จังหวัดโคราชนะคะ และ จะบอกว่าขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำแล้วก็โรงเรียนด่านขุนทดนะคะ ไม่มีมัธยมด่านนะแม่ เพราะว่าพิธีกรน่ะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ขออนุญาตฝากถึงไปเลยนะคะทำหนังสือนะทำหนังสือไปเชิญโรงเรียนมัธยมด่าน แล้วพวกหนูก็จะกล้ามาเหรอคะ <laughs> ขออนุญาตนะคะจริงๆโรงเรียนมัธยมด่านกับโรงเรียนด่านขุนทดอยู่ใกล้กันติดกันเลย จริงๆตัดสินใจมายากมากนะคะพวกเราไม่คิดเงินค่าโรงค่าตัวเลยคิดแค่ค่าน้ำมันค่ะ ค่าน้ำมันก็แค่ แสนหนึ่งค่ะ <laughs> ล้อเล่นนะคะวันนี้นะคะพวกอ่าขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องของพวกเราแล้วก็แดนเซอร์พวกเราด้วยนะคะ วันนี้นอกจากเพลงกับเท้าย่าโมแล้วนะคะพวกเราขออนุญาตนำเสนอบทเพลงช้าๆอีกหนึ่งบทเพลงนะคะเป็นบทเพลงของ นักร้องชายนะคะ บทเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับบทเพลงลูกทุ่งนะคะขออนุญาตให้กับน้องน้องอะไรนะคะ
น้องสามครับ
น้องสามเป็นคนร้องเพลงมนต์รักลูกทุ่งเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะมนต์รักลูกทุ่งดู
หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริบริมบึง อยากจะเด็ดมาดมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่งแปลงได้จะบินไปถึง เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน หอม ดินเคล้ากลิ่นไอฝน อวนระคน หอมแก้มนงคราน ลุยเป่าแผ่วผิวผ่านผิวแถวต้นตาลมนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนาหวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สมองน้ำปรุง ที่แก้มนง ครา ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ความสนุกสนานยังไม่หมดนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนด่านขุนทดนะลูกเนาะเมื่อสักครู่อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อ่าเทศบาลสี่นะคะอุ้ยเพลงแรกขนลุกเลยไหมล่ะ
เทศบาลสี่นะคะ สุดยอดไหมล่ะ
กราบเท้าย่าโม
เรียกได้ว่า
โอ้โห
มาตรงนี้ร้องเพลงนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้คุณย่าโมศักดิ์สิทธิ์อยู่ใจกลางเมืองโคราชของเรานะคะเดี๋ยวในช่วงนี้ก่อนที่เราจะมอบรางวัลนะคะอยากจะได้เรียนเชิญผู้